นะครับได้ให้เกียรติมารับของที่ระลึกจาก เขตสามของเราครับในจังหวัดนี้เลยครับ เป็นสินค้าโอท็อปนะครับเป็นสินค้าพื้นเมืองของเขตสามของเรานะครับสินค้าบ้านโพ ครับเชิญท่านด้วยภาษาเดียวกัน จริงๆแล้วพื้นเพของเป็นลาว เว่าวลาว นะครับเวลาไปเจอกันระหว่างรองสามท่านมานั่งคุยกับคนบ้านกาฬสินธุ์ ถ้าแหล่งใต้กับเบ้าลาวไม่รู้กันเลยครับมันคนละที่เลยครับต่ำกัน <laughs> ผู้นึงแหล่งผู้นึงเบ้าเสร็จเลย <laughs> ครับ เออมาแหล่งใต้ต้อนรับครับเชิญครับเชิญท่านรองสมคิดครับเชิญครับ เชิญรองสมคิดครับมากล่าวต้อนรับเป็นภาษาไทยครับเชิญ
เรียนท่านรองเถิดไทย ท่านรอง สปทกาฬสินธุ์เขตสามทุกท่าน สวัสดีครับโอ้พี่น้องมาเรา มาจากสงขลาเขตสอง ท่านรองไป ท่านรองวิชาท่านรองสมปองถึงนำคณะ มาทัศนศึกษา ชมการจัดการศึกษาในภาคอีสาน ก็โดยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พี่น้องทางสงขลายังคิดถึง พวกผมซึ่งตกหลีภัยการเมืองมาจากภาคใต้ เป็น เหตุผลของทางราชการ การเยียวยาเดินทางมารับราชการไม่พันหกร้อยกิโล เดินทางโดยรถทัวร์ ยี่สิบสามชั่วโมงเป็นอย่างเร็ว ผมนี่เอวแบบว่าเราไปฉีดยา เรามาที่แล้ว นั่งรถไปเลยครับกับอ่า ขอบคุณกับพี่น้องมากันหลายคนรู้สึกจะเป็นคุณหน้าคุณตากันเป็นต้นใหญ่ เพราะว่าก็มาจากเขตร้องผมนี่อยู่มาเกือบทุกอำเภอเลยยกเว้นคลองไอ้โค้งอำเภอเดียว ครับ ก็ คิดว่าพวกเราที่มากันจากสงขลาก็ได้รับน้ำใจ จากพี่น้องหมู่เฮาชาวอีสานซึ่งตั้งตึกนำโดยท่านเถิดไทยได้ให้การต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีซึ่งท่านผอ ก็เป็นห่วงผมได้ยินแหละก่อนที่ท่านจะถึงมาโทรมาคุยกับท่านนายกว่าถ้าขาดเรืออะไรนั้นให้ไปเอามาได้เลยบอกท่านรองเถิดว่าอนุมัติดูแลพี่น้องที่มาจากภาคใต้ เป็นอย่างดีอย่าให้เสียหน้าเสียตาของรองสามคนที่มาจากภาคใต้ครับผมได้ยินประมาณนั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตา คิดว่าพวกเราจะเดินทางที่ออกไปเลยเดี๋ยวตา หลังจากออกจากนี้แล้ว ก็ขอ
ก็ กับเรียนท่านรอง พ่อเขต ตั้งสองเขตนะครับตั้งเขตสามกาฬสินธุ์เขตสองสงขลานะครับท่านรองเถิดไทยรองบดินทร์แล้วก็รองสมปองรอง ว่าที่รองปราโมทให้กัน <laughs> ครับรองปีชาครับแล้วก็ฐานหัวหน้ากลุ่มสมศักดิ์มิตรกมลนะครับเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ข้างเจแดงนะครับก็ฐานผู้บริหารแล้วก็ เพื่อนครูแล้วก็บุคลากรที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็เรายินดีที่พวกเรามาเยี่ยมแต่บอกผักยอดเป็ดโตมาบอกว่าอย่าแทะนะผักนะเพราะว่าพี่จะไม่ค่อยอยู่นะครับพอจริงๆผมจะไปประชุมไปอบรมอยู่บ่อยเดือนนึงก็จะอยู่สักประมาณเขตเขา ครึ่งต่อครึ่งนะครับจะไปอบรมบ่อย ตอนนี้ก็ต่อกลางกรุงเทพลาวต่อเช้าเรื่อยๆเจอกันค้นเก่นนำปีซักนั้น <laughs> ครับก็มาอยู่นี่เราได้รับความกรอบโดยดีมากเลยครับฐานพ่อเขตของเรานี่ถึงมาจากสามัญจังหวัด ฐานเป็นคนที่ให้เกียรติมานะครับแล้วผมในชีวิตไม่เคยเจอเจ้านายแบบนี้ที่ นะครับเราว่าปีโชคคนจะไม่นุ่งก็ชุดโยนแล้วปีหมอก็ยอดเยี่ยมแล้วแต่นี่เยี่ยมครับ ถ้าพ่อไปยกโหมกล้านี่ตำนี้ใครนี่รับรองว่าไปบวชเจ็ดว่าไม่อาบน้ำเจ็ดรถก็ไม่อายครับ ตอนนี้มานะครับเรามาอยู่นี่ไม่ว่ารองทุกคน นะครับก็ให้เกียรติมานะครับทางฐานที่อยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้อยู่เนื่องจากว่าตอนนี้เราพัฒนาบุคลากรอยู่นะครับเพิ่งไปจัดอบรมผู้บริหาร
พบกับท่านรองรูปหล่อคนสุดท้องจากสงขลาครับท่านรองสุภวัฒน์อาจว่าภาคครับ
ขอบคุณพี่โตนะ คนมันจะก้าวหน้าผมจะเอาไง จะก้าวหน้า ท่านรองผู้ว่าการท่านผู้บริหาร และ และคณะ ครูอาจารย์ที่เคารพ ทุกท่านครับ รู้สึกตื้นตันและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ประการ แรก ก็คง ตื้นตันในน้ำใจของกาฬสินธุ์เขตสาม ที่ได้ ได้ช่วยเหลือ พวกเรา นะครับทางด้านเรื่องอาหารการกิน ถึงแม้จะเป็น อาหารอีสาน ขอเรียนว่า เป็นน้ำใจนะครับขอว่าเป็นน้ำใจนะครับ และตื้นตันเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เหมือนกับผมได้กลับไปสงขลา เพราะพี่น้องสงขลา ขึ้นมาเจอกับผมที่นี่นะครับ ก็ตื้นตันเป็นอย่างยิ่งนะครับ คิดว่า ภาพนี้เป็นความทรงจำของพวกเราทั้งกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เขตสามและสงขลาเขตสอง มีโอกาส ได้ตอบแทน เราก็ขออนุญาตได้ทำหน้าที่ตอบแทนเต็มที่นะครับต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้
ก็คุณครูวิชาการหนึ่งท่านนะคะในแต่ละโรงจำนวนบุคลากรที่มาในวันนี้รวมทั้ง ท่านผู้บริหารที่อิ่มหนำสำราญแล้วก็ท่านรองก็เป็นห่วงพวกเราว่าทานได้หรือเปล่านะคะ เห็นอาหารเหลืออยู่ในจานนั้นไม่ใช่ว่าเหลือนะคะท่านคือทางทางกาฬสินธุ์เขตสามบริการดีมากค่ะพออาหารพร่องก็จะคอยเติมให้อะค่ะเราก็เลย ทานกันตามที่เราสามารถจะรับประทานนะคะก็อิ่มทุกคนค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะใครจะขออนุญาตที่จะแนะนำทีมผู้บริหารที่นำคณะทีมทัวร์นะคะหรือเราเรียกว่าทัวร์รุ่นหลานเศรษฐีนะคะ ท่านรองที่ได้มาเป็นผู้นำค่ะวันนี้ท่านรองท่านแรกนะคะท่านรอง ค่ะท่านที่สองค่ะท่านรองอภัยบุญสร้างค่ะ ท่านที่สามนะคะท่านรองปรีชาจันทบุรีค่ะ ค่ะและก็ท่านหัวหน้าฝ่ายกลุ่มนโยบายและแผนนะคะท่านสมศักดิ์คำเจริญค่ะ แล้วก็ท่านประธานชมรมโรงเรียนขนาดเล็กนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางหยีท่านชาวลิตคงคานิรมิตค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะน้องไก่น้องใหม่นะคะอยู่ที่นี่ค่ะ ภายใต้การนำของท่านนายกนวพล ดูงาน
ครับสวัสดีครับ ท่านรองผู้อำนวยการสพทกาฬสินธุ์เขตสามทุกท่าน รู้สึกประทับใจและก็ดีใจที่ ท่านได้ต้อนรับคณะของสพทสงขลาเขตสองอย่างดียิ่ง ก็ไม่คาดคิดว่า จะได้รับการต้อนรับอย่างนี้ ก็ทุกคนจะตื้นตันใจและจำไปอีกนาน แล้วก็มีโอกาสเมื่อไหร่ที่หาดใหญ่นะสพทสงขลาเขตสองอยู่หาดใหญ่ ก็เชิญนะครับเชิญที่โน่น ขอเรียนความหลังนิดนึงว่าที่ได้มาที่กาฬสินธุ์นี่ และก็ได้นำโรงเรียนที่จริงก็คือ ทางสพทมีโครงการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กตามนโยบายของสพท และก็ผมก็ได้ให้น้องๆก็ตั้งแต่ประธานชมรมก็คือคุณท่านผอ.ชวริต คงคาเนรมิตคิดว่า ถ้าดูงานเพื่อเปรียบเทียบนี่จะไปดูที่ไหนได้บ้าง ก็ให้คิดกันเอง เพราะนั้นก็มีวัตถุประสงค์สองอย่างเขาบอกว่าทางนี้ปีนี้ไปอีสานไปอีสานเพราะปีที่แล้วไปทางใต้ปีนี้ไปอีสานเพราะไปอีสานก็เลยบอกว่า